การร่วมงานในวันนี้หน่อยครับแฟนหนุ่ยครับเป็นไงบ้างครับ
ดีใจมากๆเลยฮะอย่างที่พี่นุ้ยบอกแหละฮะว่า คนสมัยเนี้ยแบบว่าหันมาดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้นใส่ใจสุขภาพตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็พอได้ยินคำว่าผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวแทนอะไรเงี้ยก็แบบรู้สึกดีใจครับ
ครับจากตัวเก้าเองมีเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพยังไงบ้างครับ
อย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้ตอนสัมภาษณ์ไปเมื่อกี้ก็ เป็นพื้นฐานของทุกๆคนเลยก็คือการออกกำลังกายครับผมแล้วก็การแบบว่าเลือกทานแต่สิ่งดีๆให้ตัวเองแล้วก็แบบว่าการดื่มน้ำอะไรเงี้ยผมเป็นคนที่ชอบดื่มน้ำเยอะมากๆแล้วก็
อืม
ผมมีอีกเคล็ดลับหนึ่งในการแบบว่าดูแลสุขภาพจิตของตัวเองก็คือแบบผมจะเลือกแบบเสพแต่สิ่งดีๆอะไรอย่างเงี้ยเสพคำพูดคนรอบข้างหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สื่ออะไรเงี้ยแต่แบบสิ่งดีๆอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันทำให้แบบ ผม happy มากๆในแต่ละวันอะไรเงี้ย
อย่างผลิตภัณฑ์เนี้ยมันเสริมช่วยเรายังไงบ้างเพราะว่า มันเราผู้ชายเนาะบางทีการดูแลอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบละเอียดอ่อนหน่อย
ครับผม ไม่ใช่แค่คุณผู้ชายอย่างเดียวนะทั้งคุณผู้ชายคุณผู้หญิงหรือ ใครก็ตามนะก็แบบว่าการใช้ชีวิตประจำวันเราผมคิดว่ามันจะมี การขาดวิตามินการขาดคอลลาเจนหรืออะไรเงี้ยตามวัยหรือว่าตามสิ่งที่เราได้รับอยู่แล้วการเลือกทานอาหารบางทีเราก็เลือกทานได้ไม่แบบครบห้าหมู่หรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องมีแบบอาหารเสริมที่เป็นตัวช่วยของเราบ้างอะไรเงี้ยครับอย่างผมเนี่ยเป็นคนที่ ค่อนข้างแบบออกกำลังกายอะไรเงี้ยก็จะแบบว่าเลือกทานโปรตีนเสริมเพิ่มเพราะว่า ในแต่ละอาหารมื้อหลักหรืออะไรเงี้ยผมบางทีผมก็เลือกทาน ได้ไม่มากอะไรเงี้ยผมก็ต้องหาตัวช่วยอะไรเงี้ยครับ
ฝากหน่อยค่ะสำหรับว่าใครสนใจอยากดูดีเหมือนเราเนาะ
ก็ฝากหนุ่ยของคุณนุ้ยไว้ด้วยนะครับก็เป็นแบรนด์อาหารเสริมที่แบบว่าเน้นดูแลสุขภาพจากภายในสู่ภายนอกนะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของคนยุคนี้เป็นไลฟ์สไตล์อีกไลฟ์สไตล์หนึ่งของคนสมัยใหม่ ครับผมฝากด้วยครับ
อ่ะ
อ่ะพูดถึง
เหมือนอย่างที่เมื่อกี้ที่เราบอกว่าเสพแต่สิ่งดีๆแสดงว่าก่อนหน้านี้เราเจอแบบ
ครับ
มันเจออะไรมา
อะไร
เจอ
บ้าง
มาบ้าง
อะไรมาอย่างนี้เหรอพี่เก้า
ไม่มันก็ไม่ได้เจออะไรมาบ้างหรอกฮะมันก็เป็นแบบว่าเป็นปกติของคนเราที่แบบว่าเราสามารถเลือกเสพหรืออะไรที่ทำให้สุขภาพจิตเราดีขึ้นได้อะไรเงี้ยบางทีแบบว่า มันทำให้ชีวิตมัน happy ขึ้นมากจริงๆนะบางทีมันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นแบบ มันติดเข้ามาหรือเป็นภาพหลอกตาหรืออะไรเงี้ยที่แบบว่าหลอกหลอนเราอะไรเงี้ย
ต้องบอกว่าในยุคเนี้ยเนาะสังคมโซเชียลอ่ะ
เออ toxic อะไรมัน
ครับ
มันมี toxic เยอะอะไร
ก็
ใช่ใช่
อย่างเงี้ยเราจัดการตัวเองยังไงบางที
บางทีมันก็ บางทีเราเลื่อนผ่านมันก็แบบมีเห็นบ้างหรืออะไรเงี้ยแต่เราก็เลื่อนผ่านไวๆอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ผมก็จะแบบแต่ละวันของผมผมก็จะเลือกเสพแต่อะไรที่มันเป็นแบบว่าเป็นข้อคิดดีๆเป็นอะไรพลังงานเชิงบวกหรืออะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ามันมีความสุขมากๆแล้วในแต่ละวันพอเราเริ่มก้าวออกจากบ้านได้พูดคุยกับคน คนแรกยันแบบว่าอะไรเงี้ยยันคนสุดท้ายของวันในแต่ละวันที่เราออกไปเจอมันก็ทำให้เราแบบว่าสังเกตตัวเองนะมันก็แบบว่า เราก็นำพลังงานด้านบวกไปเจอเขาด้วยเพราะบางทีผมรู้สึกว่า แต่ละคนเขาก็จะมีแบบว่า มีช่วงเวลาของเขาที่แบบมันมีเรื่องแย่ๆบ้างมีอะไรแย่ๆเข้ามาหลายๆอย่างอะไรเงี้ยพอเราเหมือนเราก็มีบ้างแต่ถ้าเราไปพูดอะไรเงี้ยไประบายให้เขาฟังไปบ่นให้เขาฟังอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะแบบ อาจจะต้องปรับอารมณ์ตามเรามันก็ทำให้เขาแบบ ยิ่งได้รับพลังงานลบไปด้วยอะไรเงี้ย
ก็คือเหมือนว่าเก้าพยายามจัดการตัวเองก่อนเพื่อจะ
เรามี
ใช่จัดการตัวเองก่อนเพราะว่าผมเนี่ยต้องออกไปเจอคนแบบ
ไปจัดการสิ่ง แวดล้อมรอบข้างเนาะ
เยอะมากๆในแต่ละวันอะไรเงี้ยบางทีแบบถ้าเราไปแสดงพฤติกรรมแย่ๆไปปล่อยพลังงานลบใส่คนรอบข้างอะไรเงี้ยบรรยากาศมันก็แบบ เริ่มไม่น่าสนุกแล้ว
มันในสังคมปัจจุบันอะสังคมแบบบางทีแฟนคลับอะเนาะ
อืม
มันจะมีเรื่อง toxic เข้ามาเรื่องละเอียดอ่อนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเราดูแลหรือว่าจัดการยังไงสำหรับในกลุ่มของ
เออ
จัดการยังไง
พวกเราหรือว่าคนรอบข้างพวกเราอย่างเงี้ย
สั่งผมอะ ผมกล้าพูดได้เลยว่าในบ้านในกลุ่มพี่ๆน้องๆแฟนคลับของผมเนี่ยไม่แทบไม่มีเรื่องอะไรพวกนี้เลยตั้งแต่ผมทำงานเริ่มทำงานตั้งแต่แรกๆเลยเป็นแบบว่าผมรู้สึกว่าเป็นพี่ๆน้องๆผมเนี่ยเป็นกลุ่มที่น่ารักมากๆไม่เคยมีพลังงานด้านลบหรืออะไรแบบนี้ให้ผมเลยอะไรเงี้ยผมรู้สึกดีมากแล้วผมก็อยากจะตอบแทนด้วยการแบบว่าเวลาทุกครั้งที่ได้เจอหรือกล่าวถึงอะไรเงี้ยผมก็อยากจะแบบว่านำพลังงานบวกของผมแบบให้คืนกลับไปอะไรเงี้ย
ก็คือ
ให้เป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันดีกว่าในการทำงาน ในการต่อสู้ในการใช้ชีวิตในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ย ครับผมอยากให้เป็นแบบนี้มากๆเลย
ก็คือชาวด้อมคุณภาพแน่นอน
ใช่ใช่ใช่น่ารักมากๆเลยครับ
อ่ะวันเกิด
วันเกิดเนาะ
เป็นไงบ้าง 30
วันเกิด
ผ่านมาปีนี้เป็นไง
ปีปีนี้
วันเกิด
บ้าง
31 ขวบแล้วยังไงบ้างครับ
ก็ 31ไวมาก
เร็วมากเออ
รู้สึกว่าพอแตะเลข3ไปแล้วหลายๆคนก็บอกพี่ๆผู้ใหญ่หลายๆคนก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะวิ่งไวมากกว่าเดิมอีก
เออใช่
ก็รู้สึกตัวอีกทีก็อาจจะแตะเลข4แล้วหรืออะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่ารู้สึกโตขึ้นมาอีกปีแล้วฮะทั้งแบบว่าทั้งด้านแบบความคิดหรืออะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยรู้สึกเติบโตขึ้นเยอะมากๆรวมถึงแบบว่า
อืม
อายุในการทำงานอะไรเงี้ยแต่ผมก็รู้สึกดีใจมากๆนะที่ผม เข้าปีที่31แล้วแต่ยังแบบว่าความรักจากพี่ๆน้องๆแฟนคลับแบบ ยังรู้สึกว่าเพิ่มขึ้น ใหญ่ขึ้นทุกๆปีอะไรเงี้ย
ปีนี้มันมี moment อะไรบ้างไหมสำหรับตัวเองและแฟนคลับ
กับแฟนคลับอะไรเงี้ย
ก็ได้มีโอกาสแบบร่วมทำบุญกันก็ดีใจมากๆที่แบบว่าปีเนี้ยรู้สึกว่า คนเพิ่มมากขึ้นจากแบบว่าจากเมื่อก่อนอะไรเงี้ยเราก็แบบว่าจัดเป็นการทำบุญเริ่มแบบว่าเริ่มต้นจากคนกลุ่มเล็กๆจนมาปัจจุบันเนี้ยก็แบบว่าล่าสุดไปทำบุญด้วยกันตอนเช้าก็มีประมาณแบบ400-500คนอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจมากๆใช่
โอ้โห 400-500นี่คือต้องปิดฮอเลยนะ
ใช่
เป็นไงบ้างเพราะว่ามันความรู้สึกเราเนาะเราให้ของขวัญอะไรตัวเองไหมสำหรับปีนี้เออ
ปีนี้มีไหม
เอาจริงๆยังไม่ได้ซื้ออะไรให้ตัวเองเลยนะ
หรือมีสิ่งที่เราอยากได้ไหมหรืออยากเออให้มันเป็นของ
หรือว่าคิดไหมว่าอยากได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่สิ่งที่ผมก็คงเป็น
ขวัญแล้วเหอะ
ผมคิดว่าผมก็ โตขึ้นมาถึงปีที่3อยู่แล้วผมก็คงคิดว่าจะ จากที่จริงจังอยู่แล้วกับการทำงานหรืออะไรเงี้ยก็คงจะแบบว่า มันแบบว่ามาถึงช่วงแบบ เกือบกลางแล้วอะเกือบวัยกลางแล้ว ก็รู้สึกว่าอยากจะแบบจริงจังให้เพิ่มมากขึ้นตั้งใจมากขึ้นโฟกัสให้มากขึ้นใช้สติให้มากขึ้นในการทำอะไรเลย
แล้ววัตถุล่ะวัตถุล่ะ
วัตถุเหรอ
สิ่งของอะไรอย่างเงี้ยมีได้ไหมครับ
เออ
วัตถุยังไม่ได้คิดเลยอ่ะเอาคงคิดว่าเป็นถ้าเดี๋ยวช่วงเนี้ยแหละ ถ้าเจออะไรอย่างเงี้ยคิดว่าแบบว่าอยากให้เป็นของขวัญวันเกิดตัวเองก็คงแบบ
อ่า อ่า
อาจจะเลือกสิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาหอบเค้กมาเซอร์ไพรส์เรานะ
เออ
แต่ว่าเออ
มีนะ
ก็แรกๆเลยนะ
เออเออเอออุ้ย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 หล่น
เออ เป็นไงบ้าง
ไม่เกิน
ก็แรกๆเป็นไงบ้างตอนนั้น
ก็แรกๆเลย
เออ
เออ
moment นั้นเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจแหละครับดีใจแหละฮะก็ ดีใจดีใจมากๆเพราะว่าก็ เราพูดถึงอะไรกันเนี่ย
ไอ
เออ้เอาพูดง่ายๆเลยว่าเขามา
ไม่เอ่ยชื่อไง
ก็มาเซอร์ไพรส์เรา
เซอร์ไพรส์ป่ะเอาเขาเรียกว่ามา
ก็
ไง
เซอร์ไพรส์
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 ได้ไหม
แหละฮะ
ไหมพี่อ่ะ
เออ
ก็วันนั้นคิดว่ามันยังห่างไกลวัน
เออ
หลายอีกหลายวันมากๆก็คง ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้เค้กตั้งแต่วันนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ มีน้องแล้วก็พี่หมอดาเนี่ยแหละเอาเค้กมาให้ของขวัญวันเกิดมาให้ดีใจมากๆครับ
เขา
เขา
อวยพรอะไรให้เราบ้างปีนี้
เอาอวยพรหรือพูดอะไรกับเราไหมครับ
น้องก็บอกว่าขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็แบบว่าเจริญเจริญใช่ อะไรอย่างเงี้ยแหละ
ก็เหมือน
เพราะ
ฮะก็แบบ
แฟนแฟนแฟนๆเขาก็เชียร์เออ
ในคอมเมนต์น้องก็มาคอมเมนต์เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็
เชียร์
ดีใจแหละครับดีใจดีใจมากๆแหละฮะที่แบบว่าเวลาเราสนิทกับใครอย่างเงี้ยเราก็อยากให้เขาเป็นคนแรกๆหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยมา
ยังเวลาคนเชียร์เราคู่เราเขินไหม
ยังเขินอยู่ไหมเอา
เออยัง
เออเกิด
จริง
ก็เขินแหละครับ
เออแต่สังเกตได้เลยพอพูดถึงชื่อของเก้าก็จะแบบว่าเปลี่ยนเขินดูเอออะไรอย่างเงี้ย
ๆอากาศมันเลยร้อนทันทีเลยหน้าเราเริ่มแดงแล้ว
อากาศมันร้อนทันทีอ๋ออาจจะเป็นเพราะว่าสีของแบบว่า
อ่ะเอา
เสื้อตัวในด้วยครับมันสะท้อนขึ้นมา
ยังไง
เอาเนี่ยเอาไปได้นะเอาไปได้
เออ
มันมีโอกาสที่แบบจะบอกจะพูดจีบเขาหรือยัง
เออ
อะไรนะฮะ
มันมีโอกาสที่จะบอกจีบเขาหรือยัง
ตอนนี้ยังสนุกแล้วก็ยังมีความสุขดีกับความสัมพันธ์นะตอนนี้ครับ
แล้วถ้าก้าวจีบเขาพวกพี่จะรู้ไหม หรือเก็บไว้เป็นความลับ
ลุ้นขึ้นไหม ได้ไหม
ผม คงไม่บอกเร็วหรอก
เออรอให้ติดเลย
อ๋อ ได้สิเลย อย่างแรงเชียร์
แต่เหมือนเขาก็เริ่มแบบเปิดโอกาสให้แบบความรักแล้ว
ใช่ ไปถามพีมาพี
นี่เปิดโอกาสด้วยเหรอ
เปิดโอกาสให้ตัวเอง
ไปถามพีพีเขาบอกว่าเขาก็โอเค
อ๋
เออ
เขาก็รู้สึกว่าเออแบบเหมือน
อ
relax ขึ้นความสัมพันธ์เราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ปล่อยให้เป็นไปเรื่องของอนาคตละกัน ผมก็ยังให้คำตอบหรืออะไร ไม่ได้จริงๆ ใช่แต่ตอนนี้แบบว่ารู้สึกสนุกดีที่แบบว่ามีน้องทำงานอยู่ตรงข้างๆกันอะไรเงี้ยแบบสนุกมากๆไปเจออะไรด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็แบบยังเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า ยังรู้สึกดีมากๆแล้วสนุกด้วยทุกครั้งที่เจอกันอะไรอย่างเงี้ย
อยากจะบอกอะไรกับ partner คนนี้ไหมสำหรับเราเก้าเอง
ก็ ช่วงนี้ฝนตกนะครับดูแลตัวเองให้ดีๆนะฮะเป็นห่วงครับ
อยากลงดู
จริงๆมันมีโอกาสพัฒนาไหมการ
โอกาส
อะไรนะครับ
มันมีโอกาสจะพัฒนาไหมสำหรับคู่เรา
มันก็พัฒนาขึ้นทุกๆปีแหละครับ ใช่มันก็มีอะไรที่แบบว่า
แต่หมายถึงที่แบบ
advance ขึ้นทุกๆปี
เวลาจีบเราต้องดูไหมหรือว่าให้พวกพี่ดูจากการกระทำ
จริงๆดูจากการกระทำอย่างเดียวมันคงไม่ได้หรอกมันก็ดูแบบหลายๆอย่าง
อืม
ผลลัพธ์
เลย
คนรับ
ใช่ดูผลลัพธ์มากกว่า
แต่เพื่อนๆในแก๊งเราเหมือนเขา cheer up กันเยอะนะ
ก็ เชียร์คู่เรานะเก้า
นี่ไปเจอมาหลายคนเขาก็แบบเขาก็แอบ
เออ
cheer up อยู่นะ
ส่วนใหญ่จะเป็นการแซวฮะเท่าที่ผมสัมผัสได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วอะไรที่เรายังเขินเขาอยู่ ความสวย
ก็ หลายๆอย่างน้องก็แบบว่าโตขึ้นทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยก็สวยมากขึ้นน่ารักอยู่แล้วก็น่ารักขึ้นไปอีกแบบว่าอยากเจอวันแรกๆอะไรอย่างเงี้ยยิ่งเดี๋ยวนี้นะแบบว่าโหนิสัยน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ย
เอ้
เฮ้ย
ย
ใช่
ก็สวยขึ้นเยอะมากเลยนะก้าวนะ
สวยเยอะมากโตขึ้นแหละฮะโตขึ้นแหละเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยยิ่งโตขึ้นก็ยิ่งสวยมากขึ้น
สวยเยอะมาก
จริง
ไม่ใช่มึง
อ่ะ
เก๋
เล่าให้พวกพี่ฟัง
สวัสดี
อ๋อ
ครับเล่าให้ทุกคนฟัง
เขากำลังเรียกผี
อ๋อเล่าว่าความประทับใจ
ด้วย ใช่ใช่
อ๋อเออ
เพราะว่าเราก็เห็นน้องมาตั้งแต่แบบว่าตอนเริ่มโปรเจกต์กันใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็รู้สึกเห็นพัฒนาการหลายๆด้านอะไรอย่างเงี้ย
แล้วความโก๊ะกะของเขาล่ะเรายัง
อ่ะอ้ออันนี้
เรายังมี
น่ารักของเขาไหม
ยังน่ารักอยู่ครับอันนี้ยังมีอยู่เหมือนเดิมด้วยฮะอาจจะเพิ่มมากขึ้นด้วย
เออ
ยิ่งโตขึ้นก็ยิ่งโก้อยู่เหมือนเดิม
เออ
ฮะ
อ่ะอัปเดต meeting ต่างประเทศบ้างเป็นยังไง
meeting ต่างประเทศหน่อย
meeting ต่างประเทศเหรอฮะเดี๋ยวเร็วๆนี้ครับก็จะมีแบบทริปไปเที่ยวประเทศจีนก็เป็นแบบ first ครั้งแรกของผมเลยการไปเยือนจีนก็ไปเที่ยวเป็นทริปแหละครับไปเที่ยวกับกลุ่มพี่ๆน้องๆแฟนคลับฮะน่าจะสนุกมากแน่นอนเลยแล้วก็แบบว่าอยากไปสัมผัสอากาศแบบช่วงหน้าหนาวของประเทศจีนอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ทำไมเราเลือกที่ไปจีนครั้งแรกครั้งแรกด้วย
จะไปจีนเลือก
ก็ยุโรปเคยไปมาแล้วหลายๆประเทศเคยไปมาแล้วในแถบเอเชียอย่างเงี้ยแล้วเป็นจีนเป็นประเทศที่ใหญ่มากๆแล้วแบบว่าธรรมชาติอะไรเงี้ย เขาบอกว่ายิ่งใหญ่มากๆอีกที่หนึ่งของโลกก็เลยอยากไปเยือนสักครั้งก็เลยแบบว่าเสนอทางพี่ๆเขาไปแล้วก็พี่ๆเขาก็เลยจัดให้สมใจ
อืม
อ่า
หมดเลย ใช่
เตรียมตัวยังไงบ้าง
เตรียมตัวเตรียมแพ็ค
โอ้ตอนนี้ผมเลือก
เพราะว่าเราบอกว่าเราอยากไป
F ชุดรอเลย
เออ
ทั้งแบบชุดแบบ เดินเที่ยวเล่นชุดแบบไปเที่ยวแบบธรรมชาติหรือเที่ยวในเมืองอะไรแบบนี้
คือลูกรอบนี้ก็คือเต็มที่แน่
เต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะเดี๋ยวรอดูนะ
โปรเจกต์ละคร
ครับผม
โปรเจกต์ละครยังไง
มีอะไรอัปเดตไหม
โปรเจกต์
แย้มแย้ม spoil หน่อยนิดนึง
หลายคนรอค่ะ
เออรอดูเรื่องเก้า
อันเนี้ย ยังพูดไม่ได้จริงๆครับยังพูดไม่ได้จริงๆแต่หลายๆจริงๆหลายๆคนอ่ะอาจจะแอบรู้มาบ้างแล้วแหละแต่ก็แบบว่า
หรอ
ขอแบบว่าทุกอย่างมันเรียบร้อยอะไรเงี้ยเร็วๆนี้จริงๆครับผมก็จะมาเล่าให้ฟังมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆเลย
มันจะเปลี่ยนหรือแตกต่างอะไรไปจากเดิมที่เราเคยเห็นก้าวเล่นกันไหมครับสำหรับเรื่องนี้ ความ
เปลี่ยนนะเปลี่ยนนะรู้สึกว่า เป็นบทที่ challenge ตัวเองเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ อาจจะต้องแบบว่าเพราะว่ามันจะมีทั้งสอง part ในช่วงแบบในช่วงตอนที่แบบว่าเป็นทั้งวัยรุ่นด้วยแล้วก็ตอนโตด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะอาจจะมีแบบว่าพัฒนาการของตัวละครที่แบบว่า จากอาชีพหนึ่งสู่อาชีพหนึ่งหรือว่าจากวัยหนึ่งสู่วัยหนึ่งมันก็ต้องแบบว่าเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆเพราะว่าปกติเราเล่นมาก็จะเป็นแบบว่า วัยรุ่นหรือทำงานเลยหรืออะไรเงี้ยครับ มันก็จะแบบ
ฝากติดตามกันเนาะ
ฝากติดตามด้วยครับ
โอเคขอบคุณมากค่
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณพี่ๆมากครับ
การ insert ค่ะลูก